สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เจนมีตำแหน่งงาน เป็นแม่บ้านทำความสะอาด ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาทำงานอาทิตย์ละ 5 วันมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ เรามาดูรายละเอียดงานวันนี้กันเลยนะคะ เจนจะไปเร็วนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวตอนเย็นนี้เจนมีงานนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจนรีบอัดแล้วก็เดี๋ยวรีบไปค่ะ ซึ่งวันนี้เจนได้นำตำแหน่งของทางบริษัท MS Media Center จำกัดมหาชน อยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ประกาศรับสมัครแม่บ้านทำความสะอาด รายได้นะคะอยู่ที่ 12,000 บาท โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับ 2 อัตรา หน้าที่หลักๆนะคะ ก็มีหน้าที่ดูแลทำความสะอาดออฟฟิศสำนักงาน ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 1 อาทิตย์ทำงาน 5 วัน เริ่มงานนะคะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น พักนะคะเที่ยงถึงบ่ายโมง ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ขอเป็นเพศหญิง อายุ 30-50 ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ซื่อสัตย์ ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบสูง ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีประกันสังคม มีสิทธิ์เบิกค่าทันตกรรม มีชุดยูนิฟอร์ม มีตรวจสุขภาพประจำปี มีเงินช่วยเหลือพนักงานเสียชีวิต ของขวัญการสมรส ของขวัญเยี่ยมไข้แล้วก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากสมัครสมุทรสาครนะคะ อาจจะเดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง ช่วงนี้อาจจะ ไม่สะดวกนะคะ เขาก็เลยให้สมัครอยู่ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย หรือจะสมัครผ่านอีเมลของทางบริษัทก็ได้นะคะ โดยทางบริษัทอยู่ที่เลขที่ 85/3 หมู่ที่ 1 ตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ใครจะสมัครสามารถสมัครผ่านทางอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะก็สมุทรสาครในช่วงนี้ก็สถานการณ์นั้นเบาลงแล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองไว้ดีที่สุดนะคะ หรือใครช่วงนี้นะคะ ใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ